MITSUBISHI MIRAGE ออกไปก่อนผ่อนทีหลัง ขับฟรียาวๆ
6 เดือน
6 เดือน โอ้โห
โอ้โห
ขับฟรี 6 เดือน
6 เดือน
ผ่อนอีกทีเดือนที่ 7 ครับพี่น้องนาโปแฮงซี่นาไอเสมจัดไข่ครับนามาสวัสดีครับ ไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีครับผม
สวัสดีค่ะน้องนาสึโมโนกาตริมาอีกแล้วจ้าคนดีคนเดิมจ้า
<laughs> นะออกรถฟรีดาว
ปีเดียว
ขับฟรี 6 เดือน
6 เดือน
ผ่อนอีกทีเดือนที่ 7โอ้โหขับฟรียาวๆมาเมื่อนี้พารถรุ่นเอียงครับน้องนัทเซอ
ไปเลย MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLX เกียร์ธรรมดาปี 2018 จ้า
นะมิลานตัวไม่ล่าสุดโฉมป้ายแดงครับปี 2018 เกียร์ธรรมดาตัวท็อปสุดครับนะเป็นเครื่อง
ไปแหละ
1.2 GLX นะสีดำหักกระซื้อเขาแล้วพี่น้องโปรโมชั่นยาวๆไปเลยขับฟรี
จ้ะ
6 เดือน
6 เดือนยาวๆพุ่นละ
ออกไปก่อนผ่อนที่หลัง
ออกก่อนผ่อนที่หลังเก็บเงินไว้แล้วค่อยมาผ่อนเดือนที่ 7 หรือจะเอาเงินไปใช้อย่างอื่นก่อนก็ได้
0 บาทรับรถเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย
0บาท จ้ะ
นะเอาไปผ่อนเดือนที่ 7ยังค่อยผ่อนราคาเต็มอยู่ที่ 5,000นะขายแค่
400 บาท
200,000 กว่าบาท
บอกแม่ว่าเดือนที่ 7แล้วจะเอารถมาคืนนะ
<laughs> ขาย 200,000 กว่าบาทนะผ่อนอีกทีเดือนที่ 7ลอกกระทะ
แอบมีกระจังหน้าของเพื่อน
ลอกกระทะออกใหม่ศูนย์ป้ายแดงเขาให้ก็ลอกกระทะ
ดอกกระทะ
นะ มาหาน้องนะเสือให้อะไรหม้อไหม
ให้หมอให้กระทะ
<laughs> ให้หม้อหรือให้ครก
ให้เสียมนี่นะ
<laughs>
ให้เสียมเข้าไป มา
อ้าวมันจะเสียหน้าได้ไงล้อแม็กสามารถเลือกลายได้
ไม่ว่าจะเป็น
TE 37
ฟรี
RPF 1 C 28 RE 30
ฟรี ฟรี ฟรีไปเลย
เอาไปเลย
เอาไปเลยไม่อยากเก็บไว้ดอกมันหลายผล
ขับก็ขับฟรี
จ้า
นะดาวก็ดาวศูนย์ล้อก็ให้
ดาวศูนย์ ฟรีอีก
มาไปข้างในครับพี่น้อง
โอ้ ย
กระจกไฟฟ้าทั้ง4ข้างนะครับเซนทันล็อกนะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดครับรุ่นนี้มันจะมี GL กับ GLX ครับนะ GL คือมันจะเป็นกระจกมือหมุนครับพี่น้องนะหุ่นรุ่นคว้างเห็นไหมคว้างยังคูโบต้า
ไอ้พวกจันไอ้เวลาสิสตาร์ทรถอีไทยอะนะรถอีแตกอะนะ
<laughs> ต้องหมุนสั้นแต่ขัน GLX นะ GLX มันคือเป็นกระจกไฟฟ้าและกระจกข้างนี่ปรับไฟฟ้าเห็นไหมปรับ
ไฟฟ้า ไฮโซอะแก
นะ <laughs> นะเลขไม้แล่นหน่อยพร้อม 70,000 กิโลเมตร
จ้า
นะเกียร์ธรรมดาครับเบิ้งสังเกตที่หัวเกียร์ครับเบิ้งสังเกตที่พวงมาลัยครับรถคันนี้เป็นรถเจ้าของป้ายแดงมือเดียวลำดับเดียวครับเจ้าของลำดับเดียวนะจงหน้าจอมีพร้อมเบิดแอร์เย็นเจี๊ยบครับผม นะ
ปรับแอร์ manual ด้วย
รถเป็นรถบ้าน
เม็ดอาเดิมๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอยู่ครบทุกเม็ดเลย บ่มีตอกตาม
ประตู เดิมหมดครับพี่น้อง นะเป็นรถบ้านขี่ฝุ่นนั้นยังไม่ได้ล่าง นะ
น้อยเดียวหนึ่งดอกว่างันฝนตกเลย
70,000 โล 70,000 โลรถบ้าน
ที่เห็นนี่ไม่ใช่ว่าล้างรถแล้วไม่เช็ดนะอันนี้ฝนตกนะ
ฝนตกเมื่อกี้นี่
อาร์ตเดิมๆนะคะ อยู่ครบทุกเม็ดเลย แล้วก็ห้องผู้โดยสารใหม่กิบ
แอร์โคตรเย็นเลย
เป็นเบาะผ้านะ แอร์เย็นแห้ง
ขนาด อยู่ข้างนอกนี่แอร์โคตรเย็นเลยนะรับประกันครับรถคันนี้เป็นรถบ้านเลขไมล์แรงแค่ 70,000 กิโลเมตรโฉมเดียวกับป้ายแดงรถรับประกันเลยว่าบ่เคยชนหนักมากบ่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขกระซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเปลี่ยนเล่มรับประกันโครงสร้างรถเดิมรับประกันเครื่องของรถเดิมรับประกันบอดี้ของรถเดิมรับประกันบ่เคยติดแก๊สรับประกันเอกสารบ่มีการชำรุดครับขายถูกต้องตามกฎหมาย
จ้า
นะผ่อนเสร็จได้เล่มแน่นอน
ได้เล่มแน่นอน รถคันนี้ FC สาบลามเลยพี่น้องคิดดูว่าเราดังแค่ไหน โอ้ยมีสปอยเลอร์หลังด้วย
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่น
สปอยหลังครับปาดนะ
คุ้มคันนี้บอกเลย
ดาดงอนดีป่ะ
ดักงอนดักตรง ดักโอนต้น เดี๋ยวบล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไรเดี๋ยวใส่ให้ยางอะไรมีแล้วเดี๋ยวใส่
ดูดิยางอะไร สังเกตรถ ยางอะไร
ดูดิ
ไม่เคยถอดใช้งานเลย
มันคือยางไอ้ยางมอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นหน่อยเนี่ย
ยางมันเล็กไงยางอะไรดูดิติ๊กเกอร์ ยังไม่ถลอกเลยดู
ยังอยู่เลย
สังเกตที่พื้นรถ
เดี๋ยวมีจมน้ำมากแน่นอน
สังเกตที่พื้นรถ เป็นไงพื
พื้นส้วย
นสวย
บ่แม่นว่าเขาไปปวดฉี่มานะพื้นเดิมนะ
<laughs> นะเวลาเบิ้งรถยนต์มือสองครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องใส่ใจรายละเอียดในการเบิ้งสินค้าอย่าฟังที่โปรโมชั่นนะที่จะใส่ใจที่โปรโมชั่นหลายนะโปรโมชั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจ
แมน จ้า
แต่ให้ดีครับพี่น้องเขาต้องเบิ้งรถแน่ว่าถ้าเขารถมาขายให้มันรถดีรถสวยบ่
แมนจ้ะ
โมเมนต์โอ้โหตัดรถจมน้ำมาโปรโมชั่นครับไปยก
บ่แมนว่าไอ้รับหูรับตาเห็นโปรโมชั่นดีก็สิเอาอย่างเดียว
อยากให้เบิ้งรถแน่
จ้ะให้เบิ่งรถแน่
นะ เบิ้งรถแน่ว่ารถมันสวยบ่นะเวลาเขาซื้อของพี่น้องนะบ่แม่นว่าถือก็อย่าเอาอย่างเดียวเลย
อย่าพี่ได้พี่น้องเบิ่งดีๆของถูกและดีอ่ะมันก็มีอยู่แต่มันก็ไม่ได้มีเยอะ
เห็นถูกปุ๊บเอาคันนี้ก่อนเลยเพราะ
เอาอย่างเดียวเห็นโปรโมชั่นดีๆนี่คนไทยมาของแถม
นะก็รับประกันให้คันนี้สังเกตได้ฮื้อไม่ได้เสียม น้องนัดดึงเม็ดอาร์คไอเสียมฮื้อด่าใครเบิ้ง
จ้ะ
นะก็สบายใจได้ว่ารถเฮาทุกคันนะให้เบิ้งว่าเม็ดอาร์คบ่มีการเฉี่ยวชน
จ้ะ
ฮื้อด่าก็ให้เบิ้งว่ารถบ่มีการจมน้ำ
แมน
นะอันนี้พ่อแม่พี่น้องก็เบิ้งไปพร้อมๆกัน
สำหรับคนที่บ่ได้มาเบิ่งรถด้วยตัวเอง
ใช่
ก็ถูกให้ถูกคนเลย
กัน รถจมน้ำฮื้อดาขึ้นปุ๊บนี่สนิมภาพ
ว่าแม่นรถเป็นแม่น
แดงจึง
แดงสาบลาบเลยพี่น้อง
อันนี้รถบ้าน 70,000 กิโลเมตรนะรับประกันคือหลักอันรับประกันนะอันนี้งามแห้ง
คันนี้สวยสวยจริง บอกผู้หญิงตัวน้อย
70,000 กิโลเมตร
มองกับผู้หญิงตัวน้อยๆอย่างน้องนัดเด้
เป็นไง นี่เม็ดอาร์คน้องนัดดึงให้เบิ้งนี่
ง่าย
ไปเบิ้งร้านใดดึงได้เบิ้งได้ดึงเบิ้งได้เลยเด้อคันดึงมาบ่มีเม็ดอาร์คปุ๊บเศร้าบ่ต้องซื้อ
เศร้าเลยโถจะหาเฮ็ด
นะไอเสียก็อยากจะสอนให้พ่อแม่พี่น้องมีความรู้นะเวลาการซื้อรถยนต์มือสองครับพี่น้องถึงเขาสิบ่ได้ซื้อกับไอเสมถึงบ่ได้จองกับน้องนัดถึงว่าสิไปซื้อร้านใกล้เคียงนะถึงจะไปซื้อกับหมู่กับเพื่อนก็บ่อยากให้ถูกต้มถูกตัวอยากให้มีความรู้ไปใส่ในระดับหนึ่งนะเวลาเขาไปซื้อของก็บ่ถูกตัวครับสุดหล่อ
โอ้ เผลอๆนะ เสื้อมูร้ายถึกแม่ได้อีก
เออ
เอาของบดีมาก
นี่ไอ้มัวนี่ไอ้มูนี่แหละตัวดีครับ
เออ หมูโตดีเลยรถคันนั้นมึงอย่าไปเอาไม่ดีงั้นนะสิ
เออเอารถกูนี่รถกูเพิ่งจมน้ำมา
เออ มูเลยละตัวดีเลย
เอามาของเครื่องเลย รถงามแห้งและที่สำคัญครับสังเกตรถที่มีรถที่ว่ามีการเฮ็ดเครื่องมาบอ รถมีการชนมาบอสังเกตที่หัวน็อตครับ
หัวน็อตยังคมอยู่เลย
ถ้ามิ หัวน็อตบ่เคยถอดครับพี่น้องนะแสดงว่ารถคันนี้บ่เคยการเก็บสีมาบ่เคยการถอดเครื่องมาขันถอดเครื่องถอดฝาปุ๊บมันก็ต้องถอดฝาโปร่งก่อน
แมน
นะก็สันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนี้มีเครื่องมีปัญหานะเห็นปะ
แต่นี่มันมีปัญหานะ
บ่มีปัญหาน็อต
ฟานเดิมๆนะเดิมๆจากโรงงานมีเบรก ABS ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมเลย มาช็อคตรงเป๊ะจากโรงงาน แผ่นผ้าความร้อนใหม่ๆเลย
นะแผ่นกันความร้อนก็อยู่
จ้ะ
น็อตโบยเป็นร่องแก้มซ้ายขวาบ่เคยถอดหัวน็อตแม้แต่เดียวนะไอ้ติ๊กเกอร์ฝาไอ้หม้อน้ำยังอยู่ครบพี่น้อง
เออ บอ จ้ะ
นะขับรถที่มีการเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนอย่างมากปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนหมดเลย
แมน
นะอาร์คช็อคสังเกตเข้าไปที่ห้องเครื่อง
โยโย่
สีฟ้าอยู่นะ อยู่ครบนะ
เดิมเดิม
เดิมๆ
เดิมๆเลย
เครื่องนิ่งครับพี่น้อง
กับพิจารณาเอา
<laughs> อันเนี้ยน็อตไม่เคยถอดน็อตไม่ขยับจักโต
บอ
นะรถใหม่การันตีคุณภาพรถใหม่ไม่น้อย
รถใหม่ไม่น้อย
รถบ้านด้วย
ผ้าเบิงละเอียดยิบเลยมั้ง
<laughs> ละเอียดกิ๊บเลยนะ
ละเอียดก็นี่กะเดี๋ยวสิพาไปเบิงในห้องนอน
<laughs>
คือเลยก็น้องนาติล่า
พูดขนาดนี้ไม่จองไม่ได้แล้ว
เออ วงเล็บจองกับน้องนัท
<laughs> ไม่จองไม่ได้แล้ว
จ้ะ
มาโปรโมชั่นแห้งครับขับฟรี6 เดือนครับนี่
6 เดือน
นะ MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLX ตัวท็อปสุดปี 2018 เกียร์ธรรมดา
จ้ะ
นะเปิดราคาขายถึกๆซ้ำนี่พอ
289,000 บาทจ้า
และที่สำคัญครับออกรถคันนี้นะใช้เงินดาวออกรถเพียงแค่
0 บาทจ้ะพี่จ๋า
0 บาท
จ้า
<laughs> จบที่0 บาทอีกแล้ว
ใจดีแห้ง
นะแล้วก็ปีนี้ตลอดทั้งปีครับฮอดเดือนมิถุนายนบ่ต้องผ่อนเลย
บ่ต้องพอเลย
ขับฟรีไปยาวๆขับฟรี6
6 เดือน
เดือนครับพี่น้องนะแล้วจะค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่เดือนที่7เดือนที่ 7ไปผ่อนราคาอยู่ที่
ครับผม 5,400 บาทตลอดสัญญา7 ปีเลย
นะ7 ปี 84 งวด
7 ปี จ้ะ
นะแต่ว่ามีโปรพิเศษก็คือธนาคารช่วยธนาคารให้ขับฟรี3 เดือน
3 เดือน
น้องนัดซื้อจ่ายค่างวดให้4 เดือน
3 เดือน
นะ 3 เดือน
เออ 3 เดือน
3 เดือน ธนาคารขับฟรี3 เดือนน้องนัดจ่าย3
จ้ะ
เดือนแสดงว่าลูกค้าจ่ายค่างวดเพียงแค่
กี่งวด80 งวด70 78
81 84ก็ลดออก3ไง
เออลดเอา3ใช่ไหมเออไปสิ
81วะ <laughs> ผ่อนมาถึง7
ตก
ปี
เอาเคลมอีกแล้วพี่น้อง
6 ปีกว่า
6 ปีกว่า เฮ้ยแต่ว่าคุ้มนะ
คุ้ม
ไม่เอามาบ้าเลยอ่ะเออ
อ่ะและการสิทธิพิเศษยังบ่พอแค่นั้นอีก
ยังบ่พอ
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 สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าจองผ่านออนไลน์รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้ไปเลย
เจ้าสีตะโกนใส่กันนี่ยังพี่น้อง
บ่ว่าจะเป็นค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายกล่องเครื่อง
ก็ฟรี
ถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรีจ้า ฟรีเด้อ ฟรีอีกแล้ว
รับประกันหลังการขาย
ให้ฟรี
1 ปีเต็ม W สามารถ
เป็นยัง
แถมอีกทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
1,000 บาท
ออกรถภายในเดือนนี้รุ่นจับจาก
มอเตอร์ไซค์ฟรีหนึ่งคันจ้ะพี่จ๋า ขนาดนู้นฝนตกแดดยังแยกตายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เอาบอกพี่จ๋าให้ดิช่องทางการติดต่อเขา
อันพี่อ้ายพี่นางจ๋าผู้ใดอยากซื้อรถกับน้องนัทเด้อทาง Facebook นะคะลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนก็กดแสดงเพิ่มเติมแล้วก็เลือกทักเลือกโทรมาเอาเด้อส่วนทาง YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนะคะก็เหมือนเดิมเลยกดแสดงเพิ่มเติมเอา FC ท่านไหนที่แนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้นะคะเดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาท FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ช่องทาง YouTube หรือว่าช่องทาง TikTok นะคะเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ FC ไปให้1ตัวนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกช่องทางของพวกเราเด้อจ้ะ
มาออกไปก่อนผ่อนทีหลังขับฟรี
ผ่อนที่หลัง 6 เดือน
โอ้โหก้าว
จวด